คือลูกนั้นน่ากลัว
ต่อยกัน
เอาเถอะมาพอละ
ขอโทษกันไม่มีอะไรหรอกในเกมมัน
รออะไรเนี่ย
เถอะมาคุยในสนามดีกว่ามามันมืดแล้ว
นอกแต่มันไม่ขอโทษกันมีอาการอารมณ์กันมันก็ อารมณ์กัน ก็อย่างไงหินคนวันนี้นะกับเนี่ยถ้า ไม่บอกไม่ตะโกนในกรรมการกรรมการเดินได้แล้วอาจารย์ มีสองส่วนของเพื่อนกันตรงนั้นแหละมันจะเย็นลง
หลายขึ้นมา
ตรงนี้รู้จักกันหมด
มันสูสีมันก็จะเป็น
5-2
ใช่ คุมก็จริงแต่กรรมการก็ต้องฟัง
กรรมการต้องดูลูกเกมรอแล้ว ถ้ามันหนักหนักทีนี่ต้อง
เกมตึงๆเนี่ยกรรมการต้อง
จังหวะนิดหน่อยนี่เป่าได้เลยจังหวะสะกิดอะไรนี่เป่าได้เลยไม่ต้องปล่อยให้ได้เปรียบ
มา
นี่ใบเหลืองไม่มีตอนเตะบอลทิ้งเนี่ยใบเดียว
ใช่
มีใบเดียว
เล่นหนักไหมไม่มีตอนเตะบอลทิ้ง
แต่เล่นหนักจริงคู่หินโคนกับไอ้เมื่อกี้เนี่ย
ดึงจังหวะเหนียวอะไรนิดหน่อยต้องเป่าแล้วอย่าปล่อยให้เขามีอารมณ์กัน
ดูการเอาบอลลงมันเริ่มบดี
ถ้าปล่อยไปแล้ว
อะไร
การ์ดใหม่เอี่ยม
เขาก็จะคิดว่าเอ๊ะ
เดี๋ยว
ของ
ทำไมไม่เป่าฟาวอะไรอย่างนี้นะ
โอ้
ใช่ไม่ได้วะ
โหเหี้ยแสบตามาก
กรรมการไปสั่งพี่ ตอนนี้ไม่ไปื
เหม อนกลวยเลย
เองคน
เหมือนกลวยเลยว่ะสีอ่ะ เตะไปเตะมาใกล้ๆคิดว่าแต่กลวยเตะ
ตัวเป่าต้องยิ่ง
นี่พวกในคุณเกม
ขามึงเอาเงินไหนไปซื้อ
ฮะ
เกม
เงินทำงานไง
ได้
เท่าไหร่นะ
2,700
จริงๆอ่ะเมื่อวานลูกไม่บอกว่าต้องแรง
เดี๋ยวรอก่อน
ลูกที่เขี่ยขึ้นสูงขนาดนั้น
วานเลย
เออวันก่อน
ซื้อซื้ออยู่ไหนวะน่ะ
ผมไม่อยากคิดทหารหนัก ต้องแดงลูก
ซื้ออยู่ที่ไหน
ตั้งรับเลยดิ
ที่ว่าแกนี่รู้ยอมรับชะตากรรมแล้วแต่
ตั้งรับ
เบอร์อะไรหลวมไหมเนี่ย
การไม่กล้าเสี่ยงเฉย
43
หลวมไหม
พอดีเป๊ะเลย
กรรมการก็กลัวนะ
ไหนดูดิ
คอมพิวเตอร์วิ่งฟิตแหละ
ทำไมไปซื้อกันนะ
คิดอะไร
เหงื่อเต็มตัวเลยอ่ะ
ใส่ เปียกย้อนเสือ คิดว่าเหงื่อออกเราจะมีแรงนี่
ไหนพี่ขวัญผมเรียกผมโทรหาพี่ขวัญก็ไม่เห็นมา
หลวงพ่อ
มันมาแล้วมันกลับคืน
เอา
คุ้มนะ
ลองดูว่ามันครับโอ้ยสุดยอดทีละทอนมาทัน
มันมาใครอ่ะ เกมมาไม่เห็นผมหรอกเกเลยครับ ไม่รู้มันมา
เกมชวนผมมา
ที่หยดก็
มันขี่มาถึงนี่แล้วมันก็วนรถกลับ
ที่หยดเลย
แล้วทรงผมมันตัดเนี่ยหน้าหมาเนี่ย
โอ้โหอะไรนะ
ผู้สาวตัดให้
หน้าหมา
โทรหามาป่านนี้ถึงบ้านแล้ว
ไม่ผู้สาวตัดให้น้องหนาหมา
นี่เห็นไม่เห็นมันออกขวาไปนี่
เจรถใช่เจรถตัด
ผู้สาวตัดให้
มาก็ใครไม่รู้ซ้อนมากันสองคน
เดี๋ยวรอยมั่งก่อนเดี๋ยวรอยมั่งก่อนเฮ้ย
เอาเลยรออะไรล่ะ
เอามา
แต่ว่า
เอาเลย
เฮ้ย
จะเป็นไง
เอาเลยสักคุย
อุ้ยวัดเล่นดีด้วยวะเนี่ย
นะ
เฮ้ยใส่ยี่ห้อเดียวกันกับไอ้มาร์คเลยว่ะ
สักแปด
ที่เห็นมาซ้อนกับเมียอยู่เลย
แพนด้วยกัน ไอ้มาร์คกับแพนนะ
เฮ้ยนี่ทีละทอน
แต่ว่าตัวมันหนาตัวหนาๆเลยอ่ะ
ดีไหม งงยังเด็ก
เฮ้ยไอ้มาร์คเอากัปตันมานี่น้องหมดสิทธิ์แล้ว
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ง่วงเลยวันเนี้ย
กัปตันตัวจริงมาแล้ว
เอาดิเอาเสียเนี่ยเดี๋ยวได้จะทุ่มแล้วเนี่ย
ฮะ
จะทุ่มแล้ว
อะไรจะทุ่ม
มาร์คพี่ต้องขอโทษเด้อ
เอาบอลออกไง
กัปตันตัวจริงเข้ามา
บอลออกจะทุ่มแล้ว
ว่า
เสมอในเกมเท่าไหร่
2 ทุ่มไหม
หนึ่งเท่าพี่
มาโคเบิร์ต
อะไร
ใครนำก่อน
โอ้โหรองเท้าใหม่เนี่ย
สองกระทิง
เอาเลย
นึกเฮ้ยแม็ก
เขานำแบบยังไง
เฮ้ย
เฮ้ยเกือบรอดขาจะรอดใช่ไหมเนี่ยโอ้ตาย
เขานำลูกไหนวะ
มองอะไรอาวุโสต้องออกก่อนมองทำไม
อะไรผมไม่พอเราก่อนดูแล้ว
เว้ย
โอ้ยโอ้ย
ไวเลยว่ะ
ต้องดูจริงดิ
ร้านนี้ก็มือก็ว่า
เกมมันตึงเกิน
ขาอย่างไวเลยว่ะ
ดูแต่พี่ราเชนยิงไส้ก้อยอ่ะ พี่เห็นไหม
เห็นอะไรไม่ได้ไปดู
เอานี่ดิดไส้ก้อยอ่ะ
งาน โอ้โหโคตรสวยอ่ะ เข้าเนี่ย
เข้าดิ
เข้าเนี่ย
มันเข้าเลย
รองเท้าใหม่
อะไรอะไร
ใส่ตัวไหนไนกี้เลยเนี่ย
ไปพร้อม
ใช่ไนกี้มันไอ้ป๋ออ่ะสีเขียวอ่ะ
โอ้เกินไปหรอก
ตัวใหม่ ปั่นสล็อตแตกอ่ะเล่าให้พี่ฟังอยู่
เนะ
เล่น
3 เฮ้ยออกแล้ว
สี่เฮ้ย
ปั่นถึงตี 5แตกทีนึงตอน
6 8 อุ้ย
6 โมง 7 โมงเช้าขับรถไปโคราช
โยนผ้าดิบอลออกโยนผ้าดิ
เออไม่โยนออกเฮ้ยวะเฮ้ยเฉยๆอ่ะ
ซื้อเลย อู้
เฮ้ย
ถ้าพี่ราเชียนเกไอ้อันนี้ลำเช็คลำหนาอู้ได้หลายลูกแล้วพี่
ใช่ไหม
อู้โดนลำโคตรเยอะอ่ะ
ล่ำยังบ่อยเลย
ใช่
เล่นนาเนี่ย
ใช่
เขาเช็คล่ำนาน
พี่ราเชนกับพี่ฟูมอ่ะลำโคตรบ่อยเลยทั้งนั้นหลายลูกแล้วพี่
มันไวอยู่แล้วราเชนน่ะมันต้องไม่ต้องไปวิ่งนี่หรอก
ครับ อยากลงว่ะ
จังว่าเขาวิ่งขึ้นเขาเช็คล่ำไง
ใช่
เนี่ยพี่ฟูมดีกว่าคนบ้าข้าง
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
เรียบร้อย
โต
เฮ้ยมาร์กจะเล่นฮอลวัตอีกแล้วมา
ไม่โดน
ไม่โดนไม่โดน
เมื่อกี้นี่
โดนดิ
ไม่โดน
โดนตรงไหนไม่โดน
ไม่โดนอย่ามั่วอย่ามั่วอย่ามั่ว
เจวีอ่ะ
อะไรส่งตาผม
อะไร
มึงตัด
ส่งเหี้ยอะไร
แต่กัปตันหน่อยนี่กัปตันถอดเสื้อกัปตัน
เพิ่งเห็น
เซโร่ตัดให้
เรียนดูมันตัดผมทรงเหี้ยอะไรเนี่ย
เซโร่ตัดให้ไง
เหี้ยอะไรเนี่ย นึกว่าหนูหิน
เท่แล้วเท่แล้วเท่แล้ว
ต้องเตะดิ
เท่แล้วเท่
ผมเพิ่งเห็นมึงตัดทรงอะไรดู
ต้องตายเนี่ยมึง
รอดแบบเต็มๆเลยอ่ะมันโดนอะไรอ่ะมันยุบผมเลือด
อะไรส่งเหี้ยอะไรเนี่ย
ก็พ่อ
เลย
ยังว่า
ก็โดนนี่
กูเพิ่งเห็นเนี่ย
ขากางเกงมันไม่ใช่เนื้อ
ต่อ อะไร
ขาเกมเปิดปั๊บ
โอ้
กูนึกว่า
อะไร
โอ้ย
เอาวิกมาใส่
มันดู
พ่อกับพ่อจิ้มเมื่อกี้ก็จบ
ฮะ อะไรนะ
พี่เต้เคยดูหนังไอ้ต๋องลูกพ่อไหม
เออ
เนี่ยมันดูบ่อย
โอ้ยตองไอ้ใส่แว่นไหนไอ้โนงไง
2 4
5
คนนี้กูมันนี่เหี้ย
8
9
นี่ไอ้ตองฟันเหลืองมัน
เครื่องสีเด็
ต๋องคนเหลือง
อะไรกงเกง
1
ไม่เป็นคน เต้คนประมาณแค่นี้นะ
3
เยี่ยม
ประมาณนี้นะคน
เฮ้ยโยน
โอ้
เดี๋ยวคงต้องมีแข่งบอลไม่ค่อยมี
ไม่โยนผ่า
เฮ้ย
ยกเว้น
9
คนจะไม่แข่ง
อะไร
กูจะไม่มีแข่งเลย
พ่อผมเอาก่อนพ่อ
อย่ามั่ว
จะบ้าเลยไอ้นี่
มึงเอาไป
มั่วยังไงอ่ะ
ลูกบอลไม่มีแรงเลย
ใช่ไหม
มาร์คทำไมไม่เอาอ่ะมาร์ค
ตะคิวขึ้นสี่คน
รู้ว่าเก้ารู้ว่าเก้าไม่เอา
พ่อขอโทษ
เฮ้ย
เรานักเตะแทบจะไม่วิ่งกันเลย
มาสองคน เฮ้ย
นะ
รู้ว่าการเก็บบอลได้ดีนะ
มันจะรอดอีกแล้วมันจะรอดอีกแล้ว
โคตรอ่ะ
โค้ชเอ๋มีเล่นได้คนเดียว
ใช่
นอกนั้นเล่นได้เลย นาไม่มีอะไรเลย
เดอะแบกเดอะแบก
อู้ทำบาปหนาเว้ย
นายโดมมันจะทำอะไรได้มันไม่ใช่นาธรรมชาติ
ใช่เนี่ยนะไม่ทำเนี่ยไม่ได้หรอกหนึ่ง
มันไม่รู้ว่าจังหวะไหนจะไป
สอง
สาม
ถ้าบีบอยนี่เกี่ยวอะไร
พี่สันก็เล่นไม่ได้พี่สันลงมาทำเสียบอล
ถ้าจิ้มหลอดขาได้ มาขามยาว
ก็มือ
พี่สันลงมาเสียประตูเลย
เฮ้ย
คนหนึ่งใครพี่เตยคนที่แบบตาแดงๆจังหน่อยเมาอ่ะ
หนึ่ง สอง
ที่เกียร์แบบ
สาม
ลองทรงสูงหรือเปล่าที่ตาแดงๆ
หกไป
เป็นมัน
เล่น
เฮ้ยเปิดแน่
เล่นขวา
โอ้น้ำหนักไปช้าแต่พอบอลเองเมื่อกี้เนี่ย
สามแล้วคนอ้วนอ้วนใช่ไหม
ไม่อ้วนมากอ่ะพอดีพอดีจังหน่อยอ่ะ
หนึ่ง
อ้วน
ใช่
สองโอ้
ก็วิ่งเหมือนเก็บยีราฟตากันแดงๆใครวะ
เออไม่มีแรง
บอยต้องกลับกูจ้างมึง
ตาแดงๆหนาซีดๆจังหน่อย
50มึงพากูกลับบ้าน รถไฟฟ้าแตก
ถ้ากลัวไปหนอง
ฮะ
หนองแก่เนี่ย
รถไฟฟ้ากูระเบิด
ยางที่โค้ชเขาไม่ค่อยด่าเลย
มาค่าทำไมเนี่ยบอกหนึ่งฮะ
ไม่ได้โดนด่า
ใช่ไหม
เฮ้ยเข้ามาแล้วเบอร์8หิน
ที่ด่าโดนเละอ่ะ
ก็
โคน
เฮ้ย
มาแล้วนะ
ยินดีต้อนรับไอ้น้องรัก
เอาเร็วเร็วเร็ว
หนึ่ง สอง
โดนใช่ไหม
เฮ้ย
แล้วผมเวลาโดนด่าผมไม่เครียดเลยผมจะได้เก่ง
แฮร์รี่
แต่บางทีก็ด่า
เฮ้ยเฮ้ย
กดดัน
เฮ้ยเฮ้ยพ่อเข้ามา เดินพ่อเดิน
หนึ่ง
เฮ้ยหนึ่ง
เฮ้ย
สอง
เฮ้ย
ปีล่าสุดคืออะไรวะ
โอ้ย
โอ้
เล่นอะไรเบาๆก็ได้
เขาจะ
ใครจะไปเอาได้ไวขนาดนั้น เฮ้ยเด็กสองคนทำไมไม่ซ้อมบอล
เขาไม่เห็นซ้อมพ่อ
ฮะ
เขาไม่เห็นซ้อม
เอ้าเขาไม่เอาแล้วเหรอเขาบอกว่าซ้อมไปอาทิตย์จันทร์ไง
ซ้อมพรุ่งนี้หรือเปล่าพ่อ
ไม่อาทิตย์จันทร์มันอังคารหยุด
สรุปเขาซ้อมไหมเนี่ยพวกหนู
ซ้อมเดี๋ยวไอ้หลังเตะบอลหลังไอ้เด็กซ้อมนี่เสร็จก็พวกเองซ้อมเลย
นับ
ยังไม่ถึงหรอกยังไม่ถึงหรอกว่าเด็กน้อยเริ่มทุ่มนึง
อะไรเสือยังไม่ถือเลย
แต่ว่าวันนั้นบอกแล้ววันที่เตะ
พ่อหมู
สนามหนักพ่อไปดู เขาไม่ด่า
สอง
ฮาร์ลี่เอาเรื่อง
ไม่ได้
หนึ่ง
สอง โอ้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยโอ้โห
อะไรวะ
เล่นก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวเด็กกว่าจะซ้อมเสร็จหรอก
นาน
เด็กซ้อม
ใช่ไหม มันก็ไม่นาน
ใครบอย
มา
อ๋อ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไร
โอ้ย
โอ้ย
ได้
ดิวส่งแรงใช่ไหมจ้ะ
ไม่จะเตะไป
ดิวส่งแรง
หินน่ะไม่ต้องห่วงไปยังไงก็โดน
หนึ่งสอง
เพราะอะไรเพราะ พอสนิทกัน สนิทกันรู้จักกัน
ไม่ออกไม่ออก
หกเจ็ดเฮ้ยโดน
ยังโดนเท้า
โดนเท้ามันโดนเท้ามัน
โดนเท้า
เท้ามัน
ออกของจริง
อะไรล่ะ
ออกของจริงเฮ้ยไปวิ่งอยู่นอกวง มา
โดนเท้ามันโดนเท้ามันเมื่อกี้เนี่ย เพราะบอลไม่บอกโดนบอลเนี่ย
นี่เลยพี่หิน
สอง
เยี่ยมสามสี่ โอ้ย
ห่วยนี่
อะไรอะไรเนี่ย
โอ้
แรงเกินเนาะ
อ้าวที่มันแต่รถล้ม
อีกกรณีหนึ่งมันพอมันชัดเจนเกินไปเราไม่ต้องโยน
มาแล้วรอบนี้กลับเลย
กำลังใจนิดหน่อย
ชัดเจนเกินไปใช่ไหมจ๊ะ หนึ่ง
ไปแล้วแต่ว่า ผ่านไปหนึ่ง
สามจ้าโอ้ยจ้าไปไหน สี่ โอ้จ่าไปมุมนี้ทำไมเนี่ยให้ดิว
ไม่รู้
โอ้ให้ดิวเล่นว่ะโอ้ใครที่ชัดมากเลยให้ดิวเล่น
มา
ทุกคนลงสนามแล้ว
ใช่
ต้อง
เพราะมันลายผมต้องเล่น แต่ลายนู่น
ผ่าเกมจะโดนด่าไม่มี
สอง
น้อยมาก
สามเฮ้ย
เตือน
ห้า
เล็บ
เอ้า
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยปัดดิว
เฮ้ย
เก้า
เก้า
ด้วย
เอาพี่หินไปไหนล่ะ
มาจะแบ่งทีมเหรอไอหินตีหินโคนนั่นเหรอ
เอา
ไม่ เอกสาร
เดี๋ยวกะว่าเด็กน้อยซ่อมเสร็จก็ค่อยขี่ไปดูพวกเองเดี๋ยวจะโดนด่าอีก
เครียดแล้วนี่
เรื่องอะไรวะ
ไปสตาร์ท
เดี๋ยวกะว่าเด็กน้อยซ่อมเสร็จก็ขี่ไปดู
เฮ้ย
เฮ้ย
มาเถอะเอาเร็วๆโอ้สามเอ้ยใส่ชุดเร็ว
อ๋อมันจะรออะไร
มันเหนื่อยมันเหนื่อยไม่
เดบอลเดบิ
มันมาเตะบอลมามันเหนื่อยสาม
เหนื่อยว่ะนั่งคู่ผม เป็นเพื่อนรักกันเลย
มันบอกเหนื่อยเนาะ หนึ่ง
เอาหนึ่งแล้ว
เอา
อ๋อเขายอมรับไงมันไหลใส่
บอลเหลี่ยมไม่ใช่เนี่ย
เอานี่
หนึ่ง
สอง
โย โดนแล้ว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 
เอาไม่เอ้ยนับ
เขายอมรับไงมันโดนป่ะ โอ้มันต้องนับหรอ
ไม่รู้อยู่ถ้า
ไป
จะเปลี่ยน
เราไม่งี้หรอก
พ่อมาลงไปเล่นแทนตำแหน่งบอลจะเอาบอลไปเล่น
หนึ่ง สองเฮ้ย
แกก็
สาม
สี่
ห้า
โอ้
เฮ้ยล็อกขาได้ล็อกขาได้
บอย
เฮ้ยใช่ปะ
พอบอลเริ่มละบอลเริ่มละ
ไม่ใช่โบลิ่งนี่
เฮ้ยหนึ่ง สอง
ใช่ไหม
สาม
ออกออกออก
โบลิ่งนี่
โอ้ ออกก่อนเนี่ย
อะไรพ่อบัส
เดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่ง
สอง
ยับเดียวสาม
สี่
ง่ายไม่ให้นะดิเว้ย
แล้วก็เบิกไง แล้วก็เบิก
มันไม่ใช่
จนเขาจะไปเรื่องอื่นแล้ว
สอง สาม
สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า
เบส
สอง
โอ้
ยสุดยอดเลยให้ยกลูกนี้
ปวดข้อไม่หายเลยว่ะ
พลาดกับเดียวแค่นั้นแหละ
หนึ่ง
สอง
แกพูดว่า
สาม สี่
เฮ้ย
เฮ้ยเอา
รอดรอด
ตูดตูดตูด
เฮ้ย
ตูดอีกแล้ว
เฮ้ย
ไม่ไง โดนไม่อีกแล้ว
ปกติต้องเป็นผมนะพ่อผมไม่เคยพลาด
จังหวะแค่นี้เอาให้ได้
FC เบอร์8ครับ FC เบอร์8ครับ
ต้องยิบไหม
พี่วันนัด
หรอ
พี่ตามนัดนานเราต้องได้
มันไม่ขาดเหรอ
สอง
ขาดแล้ว
ยัง
เล่น
ผมเดี๋ยวเห็นเราไม่มีแรงเตะบอล
หนึ่ง
รูปร่างไม่สู้เท่าไหร่ปีที่แล้วทรงดีกว่านี้อีกบอลมีแรงปีที่แล้วซ้อมเยอะกว่านี้ แล้วอันนี้ดูนั้นเขาอีก2 ทุ่ม 1 6 โมงเย็นไหนแดด
ไป
เจอแดดที่ยัง
สองโอ้
5 โมงครึ่ง
ให้เดียวก็ดีนะ
ครับ
แดดอยู่ไหน
หนึ่ง
โอ้ยโดนแล้วโดนแล้วบอย
กบเพชรเขามี
เฮ้ย
ซ้อม4 โมงใช่ไหมล่ะเจอแดด
หก เฮ้ยบอลเลย บอลขอโทษขอโทษ
รู้อยู่แล้วเจอแดดยังไงก็มีแรงนี่ซ้อมเยอะแค่ไหนก็ไม่เจอแดด
สอง
เจอแดดตายหา
โอ้ยไม่เป็นไรมาก็มา เดี๋ยวก็ดีเอง
เอ้ยใครโควิดวะไอวะใครไอวะ
ปีนี้ที่ไม่ได้ว่าเราแต่มองยังไงมันโอกาสตกรอบมีเลยว่า
อะไร
เล่น
ปั๊มโปมาพอดี หนึ่ง
สอง
เยี่ยม
สี่
มีแรงอยู่แล้วไม่ต้องห่วงดูแลตัวเอง
เจ็ด
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ไม่
สามทีสามทีครับประตูแล้วเฮ้ย
ยิงประท้วง
ไม่กูโดนเก้าด้วย
เดี๋ยว
โอ้ย
วิ่งหุบขาว่ะ
มึงเพื่อนกูถอนแล้วเพื่อนเนี่ยเอากูพอแล้ว ไม่ได้แล้ว พอแล้ว ต่อยเลยมึงไปต่อยเลย สัก
ที่ห้า สวยมาก
เดี๋ยวซื้อรองเท้าฟุตซอลคู่หนึ่ง
ที่ห้าสวยนะแต่ว่าความสามารถให้มันได้ครึ่งเขาก็พอ
ฮะ
มันลืมไปดิว
ความสามารถให้ได้ครึ่งเดียวพอ
สวยมาก
วิ่งดักบอลดีวิ่งเขาปะทะดี
สี่
โอ้
เตะกูทำไมเนี่ย
เฮ้ยเอาไว้
เอาแล้วเตะกันเอง
ไม่ใช่
เขาเล่นไม่ได้เห็นไหมเห็นไหมล่ะหัวร้อนใส่กันแล้วก็เตะกัน เออ
เฮ้ย เป็นหิวอ่ะสุดแล้วพ่อ เฮ้ยชักกระเบิดมาละ
อยู่ไหนพ่อบอสแกไว
แกเตะบอลไป
อ่ะแบ่งทีมเลยไหม
เตะบอลไปไหนไม่รู้
แบ่งทีมเลยไหม
ยังไม่ใส่ข้าวเลย
พอซื้อเลย
สาวเอาไหม
พอกล้องพ่อกล้อง
กูเอาวันนั้น
ใครมาถอดเสาเก้นี่
200กูเอาเลย กูซื้อตัว700เลยไง
สามมันเหนื่อย
ที่ปรับได้
สามมันเหนื่อยดิ
โอ้โห
เฮ้ยโดนมือนี่หว่า
เหี้ย
เฮ้ยม้วนก่อนไม่ต้องอะไร
เฮ้ย
ไม่
เดี๋ยวโดนเพื่อนเดียว
ม้วนโดนอ่ะ
เฮ้ยเต็มเอา
โอ้ ประเทศไทยไม่ได้แค่ผมเนี่ย
เขาเลิกเลยตั้งนานเราง่วนทำไมเดี๋ยว
ม้วนก่อนแล้ว
มาเร็ว
นี่ลูกผู้ชาย
มาเร็วๆจะประดับกัปตันแล้วมาใส่ชุดเร็ว ใส่เสื้อเร็วจะลงสนามเร็ว เอาหน่อยสาวเอาหน่อยเลยน้อง
น้องเสื้อพี่
เฮ้ยชุดสวยว่ะเฮ้ยชุดดอร์ทมุนด์ ดอร์ทมุนด์